สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนกินข้าวแลงกับย่าภาเด้อกับป้าออนเด้อแกงเฮ็ดเด้อพ่อพี่น้องแกงเฮ็ด เป็นอายตรวจตรวจอยู่แกงใส่ปลาคอ หมัวปลาคอ มาเด้อค่ะเด้อ
ยังมันนิ่ง
อันนี้ก็มกเฮ็ดเด้อมกเฮ็ด เมนูเฮ็ดมื้อนี่ มกเฮ็ดใส่ผักอีตูเฮ็ดขาว ย่าภา I love you แล้ว อันนี้ก็พัด พัดหมากอันทั่ว หมักแปบหมักทั่ว ทั่วลั่นเตาบ่หรือแนวใด ฮ้องบ่ถูก ขอโทษขออภัยเด้อฮ้องบ่ถูกก็ได้ พัดใส่หมูเด้อค่ะเด้อ ฝีมือ พี่นางสาหรือเปล่าเนี่ย พัดมาให้ปูพอง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน หมกเห็ดหมกเห็ด โอ้มื้อนี้ติด
มาเด้ออาจี้เอ้ย
มื้อนี้กินข้าวเจ้าบ่
อืม
โอ้นั่งตีตะหมาดกินเลยตัวนี้ มานั่งพับเพียบ <laughs> ห้องจานเขา กินแห้งฮ้อนฮ้อน ฟ้อนยามเมา แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
เอามันเบิดเด้อข้าวหุงเด้อ มาค่ะทุกคน มากินกับย่าภาเด้อ นี่ได้เวทัวเนี่ยเอา
อืม
เอามันเบิดเลยนี่แซ่บมันเข้ากันได้กับข้าวเจ้านะ
อืม
ยังดีนะอีโพละจงมาให้กินยันน่ะ
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมา
อีหลาก็ว่าอีเวทเจ้าคือบ่ซิมเนี่ยเบิ่งสิซิมกันน่ะ
เด้ซีมแล้วขอซีมมึงสองสามตอนแซ่บมันมีวิตามินหลายในหมากอันนี้
อืม
คอยพัดแห้งแซ่บกว่านี้อีก
อืมเฮ็ดบ่เป็นกูแต่ว่ามันเอาไปให้
มันเอามาหลายบ่ขอยสิพัดซื้อเครื่องในไก่มาผัดใส่
แล้ว
เครื่องในไก่น่ะเข้ากันดี
มันให้
กับหมู
ไอ้วิทย์ไปอัน ก็พัด
บ่ ข้อยก็ผัดเป็น เบิดละติเพิ่นเอาให้เบิดบ่
เอาไปตัว
บ่ เป็นตาแซ่บตอนละเนี่ย
เอาก็แซ่บตัวเนาะ มันกินข้าวก็สิตีได้สาว
บ่
สิเป็นไง
ตีกันตะหมาดใส่เลยนะ
มากินยังไม่นองเพียงอะไร
มาเด้อมาเด้อ
แกงแกงอัน แกงปลาใส่ผักบัว
โอ้ยแกงเห็ดใส่ปลาคอ อยากกิน อยากกินแกงปลาคอใหญ่สะพักขี้สมนี่ก็สิแซ่บ
เราก็ยอม เราก็อย่าไปเก็บเขาสิคนเนี่ย
นี่ไง
อันนี้นายแหลม
มาโอ้ มาค่ะทุกคน
ไม่เกณฑ์ก็สิคนเถอะ
ที่สมาร์ทกินเลยมา นั่งบังผ้าขาวเลย ไปขี้เบิ่งยาผ้าแล้วขวดหมอน
ขวดหมอกินข้าวแห้งกันพี่น้องเลย
อืม
เออที่ใด
เนาะ เนี่ยพัดอันไหนแม่พัดทั่วแปด ใช้เนื้อหมูมันแซ่บ มีวิตามินหลาย ก็ข้าวเจ้าห่อนๆ เขาเพิ่งพัดนะ ห้องบ่ห้อง ห้องโกโก้ จักบาทไปให้เขา ห้าสิบ
อืม ตัดตีมันออก
เขาเจ้าตัดแล้วเด็ มันอ่อนแล้ว
เนี่ยแข็งเนาะ มันเยอะให้คงยำ ต้มซุปก็ได้
จับจับมาเริ่มมาเริ่ม นี่ตักอะไรนี่ได้ไรก็แปน อืม ข้าวเหนียวกันเหนียวเหนียว เป็นน้ำเข่า เข่าพันนั่นเหนียวครับ
เอาเย็นแค่ไหนเยอะ
อืม อันนี้มันซ่องเขาเย็นนี่มันมี นึ่งเหนียวค่ะ จกใส่บาตรกับแซ่บว่าสิบ่ได้ ง่ายเหนียว ข้าวดอ มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ กินข้าวกับย่าภากับป้าอ่อน ข้าวแลง แกงเห็ด หมกเห็ด ผัดถั่ว ป้าออนเลิกงานป้าออนก็ไปแย่ไข่มดแดง เดี๋ยวพามาเบิ่งเด้อพ่อแม่น้องน้อยหนึงนี่ล่ะ อืม ไข่มดแดงมีแต่ไข่ปลายมันกับแม่มันแหม มื้อนั้นก็ไปก็ได้บ่วงหนึงนี่ล่ะย่าพาเพิ่นว่าคันแม่นขายก็สิได้ดอกซาวบาทว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวป้าออนพาพาไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อืม ประมาณนี้นะคะทุกคน โอ้ ปู่ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ งัดเอามันเบิดได้เบเด้อเนี่ยทั่วแปบนี่งัดเอามันเบิด เบิดแล้วบอกเขาเจ้าเจ้าเนาะ บ่ อืม อืม ปู่ก็นอนแล้ว ได้ยินแต่เสียงหาว นี่ค่ะทุกคน ป้าออนไปแย่มา มือก้อนกับไปพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ไข่ป่าย นี่เด้อค่ะเด้อ เลิกงานมากก็ หาโมงกลัวหาโมงครึ่งยังได้ไปจังได้ไปแย่ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ ก็ยังไม่ได้เอาแม่มันออกเลย เอามาตื่มกับวันก่อนนะคะ อยากกินแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง ก็จะไปแย่วันละเล็กวันละน้อยนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วนะคะ เพียงแต่ป้าออนไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ